ในเรื่อง Mynoghra ที่ตัวละครอย่างทาคุโตะ อิระ อดีตเกมเมอร์มืออาชีพ และผู้เล่นอันดับหนึ่งของเกมวางแผนกลยุทธ์ชื่อดังอย่าง Eternal Nations ได้เสียชีวิตลง และถูกส่งมาเกิดใหม่ในโลกแฟนตาซีในฐานะผู้ทำลายล้าง Apocalypse Bringer หรืออีกฉายา ราชาแห่งความพินาศ King of Ruin ซึ่งเป็นตัวตนที่ถูกลิขิตมาเพื่อทำลายล้างอารยธรรมต่างๆทว่าทาคุโตะกลับเลือกที่จะเดินสวนทางกับโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้ เขาใช้ความรู้และทักษะจากเกมที่เคยเล่น เพื่อก่อตั้งอาณาจักรใหม่ขึ้นมานามว่า อาณาจักร Mynoghra โดยมีเป้าหมายในการรวบรวมเผ่าพันธุ์ต่างๆ และสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกขึ้นมา แม้ในสายตาผู้อื่น เขาอาจดูเหมือนปีศาจร้าย แต่การกระทำของเขากลับนำไปสู่สันติภาพในแบบฉบับของตัวเอง ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่ผู้อื่นเห็นเขาเป็นเพียงแค่เงาดำ จนผู้ติดตามต่างขนานนามให้เขาว่า เทพเจ้าแห่งความมืด แม้จะอยู่ในฐานะราชาแห่งความพินาศ แต่ทาคุโตะกลับให้ความสำคัญกับความสงบสุข และความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คนในอาณาจักรของเขา เขามีความเมตตาต่อผู้ติดตาม แต่ก็ไร้ความปราณีอย่างถึงที่สุดกับเหล่าศัตรู ทาคุโตะมีความสามารถในการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง และมักใช้กลยุทธ์การรุกแบบบากัส ซึ่งเน้นการโจมตีอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดในช่วงต้นของสงคราม เพื่อคว้าชัยชนะอย่างเบ็ดเสร็จ จุดเด่นที่สุดของเขาคือความเฉลียวฉลาด และไหวพริบในการวางแผน รวมถึงการใช้เล่ห์เหลี่ยมและข้อมูลต่างๆ เพื่อหลอกล่อและเอาชนะศัตรูได้อย่างชาญฉลาด นอกจากนี้เพื่อปกปิดตัวตนที่แท้จริงและรักษาความลับของอาณาจักร ทาคุโตะยังสวมหน้ากากและอ้างว่าการมองเห็นใบหน้าของเขาจะทำให้คนที่อ่อนแอหมดสติ ผู้ติดตามของทาคุโตะนั้นมีหลายคน แต่ผมจะยกมาแค่สองคน ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับหัวข้อในคลิปนี้มากที่สุด อาทุ อาทุคือผู้ติดตามที่ซื่อสัตย์ที่สุดของทาคุโตะ เธอเป็นตัวละครที่ทาคุโตะปั้นขึ้นมาในเกม Eternal Nation และมายังโลกใหม่พร้อมกับเขาด้วย ทำให้เธอจดจำเขาในฐานะเกมเมอร์ แม้ว่าทาคุโตะจะกลายมาเป็นราชาแห่งความมืด แต่ความภักดีของเธอก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เธอเป็นเหมือนที่ปรึกษาและผู้ช่วยหลักของทาคุโตะ และความสัมพันธ์ของทั้งคู่เต็มไปด้วยความภักดี แม้ถูกทดสอบด้วยอำนาจและความขัดแย้งต่างๆในเนื้อเรื่องก็ตาม เอมุน เอมุนคือตัวละครที่ถูกทาคุโตะเลือกให้เป็นตัวปลอมของเขา โดยขนาดตัวที่ใกล้เคียงกัน เอมุนจึงถูกใช้เป็นร่างปลอมเพื่อหลอกล่อศัตรู การปลอมตัวนี้มีความแนบเนียนและน่าเชื่อถืออย่างมาก ซึ่งเป็นหนึ่งในส่วนประกอบสำคัญของกลยุทธ์อันซับซ้อนของทาคุโตะ พลังและความสามารถหลัก ทาคุโตะ อิระมีความสามารถที่หลากหลายและทรงพลัง ซึ่งเป็นผลมาจากการที่เขาเป็นอัจฉริยะด้านกลยุทธ์ และสามารถเข้าถึงระบบของเกม Eternal Nation ได้อย่างสมบูรณ์ในโลกใหม่นี้ Eternal Nation System นี่คือหัวใจสำคัญในพลังทั้งหมดของทาคุโตะ เขาสามารถเข้าถึงและใช้ระบบเกมที่เขาเคยเล่นได้ ซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องมือจัดการอาณาจักรที่ทรงพลังที่สุดในโลกใหม่นี้ โดยมีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่สามารถมองเห็นและใช้งานหน้าต่าง interface นี้ได้ ทาคุโตะใช้ระบบนี้เพื่อจัดการอาณาจักรของเขาอย่างละเอียด ตั้งแต่การวางผังเมือง การสร้างสิ่งปลูกสร้างเฉพาะของเผ่า Mynoghra การบริหารจัดการทรัพยากรสำคัญ อย่างอาหารและวัฒนธรรม รวมถึงการเร่งวิจัยเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับอาณาจักร การสร้างและควบคุมยูนิต เขามีพลังในการอัญเชิญยูนิตจากเกมออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้ ยูนิตเหล่านี้มีตั้งแต่ทหารทั่วไปไปจนถึงฮีโร่ระดับตำนานที่ทรงพลังอย่าง อาร์ โอ ซึ่งแต่ละตัวมีความสามารถเฉพาะตัว และทาคุโตะสามารถสั่งการได้อย่างแม่นยำ วิเคราะห์ข้อมูล ทาคุโตะมีหน้าจอ interface ที่สามารถตรวจสอบสถานะและรายละเอียดของบุคคลที่เขาเห็นได้ ไม่ว่าจะเป็นพลัง ความสามารถ หรือข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ทำให้เขาสามารถประเมินความสามารถของศัตรูและพันธมิตรได้ สติปัญญาในฐานะนักวางแผนกลยุทธ์ ในฐานะอดีตผู้เล่นมืออาชีพอันดับหนึ่งของโลก ทาคุโตะมีความเข้าใจเชิงลึกในด้านของยุทธศาสตร์การทหาร เขามองว่าทุกอย่างเป็นกระดานหมากรุกขนาดใหญ่ที่เขาสามารถควบคุมและชักใยได้ ยุทธวิธีการทำลายล้างแบบไร้สงคราม สิ่งที่ทำให้ทาคุโตะแตกต่างจากผู้นำคนอื่น คือการที่เขาสามารถทำลายล้างทั้งประเทศหนึ่งได้ โดยไม่ต้องส่งทหารไปสู้รบ เขามักใช้การทูตที่ซับซ้อน การปลุกปั่นให้เกิดความแตกแยกภายใน และกับดักทางจิตวิทยาเพื่อบ่อนทำลายศัตรูจากข้างใน ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เฉียบคมและร้ายกาจที่สุดของเขา การหลอกลวงและเล่ห์เหลี่ยม ทาคุโตะไม่ลังเลที่จะใช้กลลวงและบิดเบือนข้อมูลเพื่อความได้เปรียบ เขาถึงขั้นใช้การล่อหลอกให้ผู้ติดตามเล่นเกมทายปัญหาที่เต็มไปด้วยการหลอกลวง เพื่อตรวจสอบว่ามีศัตรูแฝงตัวเข้ามาในกลุ่มหรือไม่ พลังพิเศษเฉพาะตัว นอกเหนือจากความฉลาดและระบบเกมแล้ว ทาคุโตะยังมีพลังพิเศษที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ อย่าง Miasma Fog เขาสามารถสร้างหมอกสีดำที่เรียกว่าเมสมาได้ หมอกนี้ไม่ใช่แค่หมอกธรรมดา แต่เป็นเหมือนพลังงานลึกลับที่ช่วยเพิ่มพลังความแข็งแกร่งให้กับสิ่งก่อสร้าง และยูนิตของเขาที่อยู่ใกล้เคียง นอกจากนี้หมอกเมสมายังมีผลกระทบทางจิตวิทยาที่รุนแรง เมื่อศัตรูได้เห็นร่างของทาคุโตะที่ปกคลุมด้วยหมอกนี้ พวกเขาจะรู้สึกสิ้นหวังและหวาดกลัวอย่างถึงที่สุด สกิล Perfect Imitation การเลียนแบบสมบูรณ์ Perfect Imitation เป็นความสามารถที่ทรงพลังที่สุดของทาคุโตะ ความสามารถนี้ไม่ใช่การเลียนแบบรูปลักษณ์ภายนอก แต่เป็นการคัดลอกทุกอย่าง ทั้งรูปร่าง เสียง นิสัย ความสามารถ และแม้แต่พลังอำนาจ ระดับความสมบูรณ์นั้นสูงมากจนยากที่จะแยกแยะตัวตนที่แท้จริงได้ แม้จะอยู่ต่อหน้ากันก็ตาม พลังนี้มีต้นกำเนิดมาจาก Nameless Evil God หรือเทพปีศาจไร้นาม ซึ่งเป็นตัวตนที่มีอำนาจลึกลับ และอาจเป็นภัยคุกคาม มีทฤษฎีที่บอกว่า ร่างที่ทาคุโตะใช้งานอยู่ณตอนนี้ เป็นร่างของเทพเจ้าตนหนึ่งในโลกใหม่ที่ชื่อว่าเทพปีศาจไร้นาม เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทฤษฎีเหล่านี้ และที่เกี่ยวข้องในหัวข้อถัดไปครับ การที่ทาคุโตะได้รับพลังนี้มา บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างเขากับตัวตนดังกล่าว อย่างไรก็ตาม การใช้พลังเลียนแบบสมบูรณ์ต้องแลกมาด้วยค่ามานาที่สูงมาก มันต้องใช้พลังงานจำนวนมหาศาล ยิ่งใช้มากยิ่งเหนื่อยล้า และอาจถึงขั้นหมดสติ นอกจากนี้จะมีความเสี่ยงต่อการสูญเสียตัวตนหากใช้มากเกินไป อาจทำให้ทาคุโตะถูกดึงเข้าไปในธรรมชาติของเทพปีศาจไร้นาม ซึ่งหมายถึงการสูญเสียความทรงจำและอาจถูกกลืนกินโดยตัวตนนั้น หลังจากการใช้พลัง ทาคุโตะต้องใช้เวลานานในการพักฟื้น ซึ่งเขาอธิบายว่ามันเหมือนอยู่ในภวังค์ชั่วนิรันดร์ นั่นคือผลกระทบของความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับร่างกายและจิตใจของเขา แต่การใช้ Perfect Imitation ก็ทำให้ทาคุโตะมีพลังมหาศาลจนถูกเปรียบเทียบว่าเหมือนเทพเจ้าในโลกของ Mynoghra ซึ่งเป็นพลังที่เสริมสร้างให้เขาเป็นราชาแห่งการทำลายล้างที่น่าเกรงขามอย่างแท้จริง Emergency Production เป็นความสามารถที่ช่วยให้ทาคุโตะอัญเชิญสิ่งของจากโลกเดิมของเขามายังโลกใหม่ได้ทันที สิ่งของเหล่านี้มักเป็นสิ่งจำเป็นที่หาได้ยากในโลกใหม่ เช่น เครื่องมือโลหะ เสื้อผ้า หรือสิ่งของจำเป็นอื่นๆ ความสามารถนี้ทำให้เขาสร้างสิ่งของที่ต้องการได้ทันที โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดในโลกใหม่ และช่วยให้เขาสามารถจัดหาเสบียงและสิ่งของจำเป็นในการชีวิตรอด และพัฒนาอารยธรรมได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม มันยังมีข้อจำกัดที่ต้องใช้พลังเวทจำนวนมาก ซึ่งปริมาณที่ใช้จะขึ้นอยู่กับประเภทและปริมาณสิ่งของที่ต้องการ นอกจากนี้มันยังไม่สามารถสร้างทรัพยากรที่ใช้ในการทำสงคราม หรือการวางแผนเชิงกลยุทธ์ เช่น อาวุธขั้นสูง หรือยุทโธปกรณ์ทางทหารได้ การใช้ความสามารถนี้อย่างระมัดระวังจึงเป็นสิ่งสำคัญ ถึงแม้ว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและสิ่งอำนวยความสะดวกเฉพาะทาง จะสามารถช่วยลดปริมาณพลังเวทมนต์ที่ต้องใช้ในการผลิตได้ก็ตาม และนั่นก็คือความสามารถของทาคุโตะ คราวนี้เราพูดถึงตัวตนของทาคุโตะอิระที่หลายคนสงสัยกันครับ ภาพลักษณ์ของทาคุโตะอิระไม่ได้ถูกมองเห็นเหมือนกันสำหรับทุกคน การรับรู้ของแต่ละบุคคลที่มีต่อเขานั้นขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ ความรู้สึก และความเข้าใจที่มีต่อตัวเขา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปริศนาที่ทำให้ตัวตนของเขายิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก ภาพลักษณ์เงาสีดำ ผู้คนส่วนใหญ่มองเห็นทาคุโตะเป็นเพียงแค่เงาสีดำ ซึ่งเกี่ยวข้องกับลักษณะเฉพาะตัวของเขาในฐานะที่ผู้ปกครองอารยธรรม Mynoghra ซึ่งเป็นอารยธรรมแห่งความชั่วร้ายและความมืดมิด ลักษณะนี้ส่งผลต่อรูปลักษณ์ของเทพผู้ปกครอง ซึ่งสะท้อนถึงความมืดมิด และพลังอำนาจที่แฝงไปด้วยความลึกลับ การที่ทาคุโตะปรากฏตัวเป็นเงาสีดำอาจเป็นการแสดงถึงการปิดบังตัวตน หรือการแสดงอำนาจที่เหนือกว่า เงาสีดำนี้อาจเป็นสัญลักษณ์ของความเร้นลับ และพลังอำนาจที่ไม่อาจหยั่งถึง เนื่องจากในฐานะที่ผู้ปกครอง เขามีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติที่อาจทำให้ร่างกายของเขาไม่สามารถรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสธรรมดา เงาสีดำอาจเป็นผลมาจากพลังอำนาจที่บิดเบือนการรับรู้ของคนรอบข้าง แต่การรับรู้ของตัวละครอื่นๆที่มีต่อทาคุโตะอาจเปลี่ยนแปลงไปตามความสัมพันธ์และอารมณ์ของพวกเขา อาทุเป็นคนเดียวที่สามารถมองเห็นใบหน้าที่แท้จริงของทาคุโตะได้ แต่เมื่อเธอเริ่มรู้สึกสงสัยและเกิดความกลัวในตัวเขา เธอกลับเห็นเขาในรูปแบบของสิ่งมีชีวิตสีดำดูแปลกประหลาดแทน ในทางกลับกัน ฝาแฝดเอลในมังงะ เห็นทาคุโตะเป็นสิ่งที่สว่างไสวและศักดิ์สิทธิ์ทำให้เราเห็นว่าอารมณ์และความรู้สึกที่มีต่อทาคุโตะนั้น ส่งผลให้พวกเขามองเห็นรูปร่างที่เปลี่ยนไปของเขาด้วย มีทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่าทาคุโตะคือเทพปีศาจไร้นาม Nameless Evil God อธิบายในส่วนนี้สักนิดหนึ่งครับ คือในเกม Eternal Nation ตอนที่พระเอกนั่งเล่นเกมอยู่ในโรงพยาบาลก่อนจะตาย ตัวละครที่เขาเล่นในเกมดังกล่าว คือเทพปีศาจไร้นาม หรือ Nameless Evil God ทำให้คนคิดว่าตัวตนที่มาเกิดใหม่ในโลก Mynoghra ไม่ใช่ทาคุโตะที่ตายในโรงพยาบาล แต่เป็นเทพปีศาจไร้นามจากเกมต่างหากที่มาเกิดใหม่ เพราะขนาดอาทูที่เป็นตัวละครในเกม Eternal Nation เหมือนกันยังมาได้เลย แต่ทฤษฎีนี้ก็โดนปัดตกไป เพราะว่าตัวทาคุโตะก็ยังคงมีนิสัย ความคิดที่เป็นตัวของทาคุโตะอยู่ ซึ่งในนิยายเล่ม หก ได้มีการเปิดเผยว่า เทพปีศาจไร้นาม ตัวละครจากเกม Eternal Nation และราชาแห่งการล่มสลาย บทบาทใหม่ที่ทาคุโตะได้เป็นในโลกใหม่ เป็นเพียงแง่มุมหนึ่งของทาคุโตะอิระเท่านั้น ซึ่งทำให้ผู้อ่านยิ่งสับสนเข้าไปใหญ่ มีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจ ให้เปรียบเทียบว่าท่านผู้ชมทุกคนในที่นี้ล้วนมีบัญชี Account ออนไลน์ในสื่อต่างๆ ทั้ง Account Facebook Account TikTok Account YouTube ซึ่งบัญชี Account เหล่านี้ของท่านผู้ชมเป็นแค่แง่มุมหนึ่งของท่านผู้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ตัวตนทั้งหมด ตัวตนที่แท้จริงของท่านผู้ชมที่อยู่เหนือ Account เหล่านั้น เป็นคนจริงๆ ที่นั่งอยู่หน้าจอ เช่นเดียวกับทาคุโตะอิระตัวจริง ซึ่งเป็นมนุษย์ที่เล่นเกมอยู่ในโรงพยาบาล ก็ย่อมแตกต่างจากตัวละครทาคุโตะอิระในเกม และเทพปีศาจไร้นาม ก็เป็นเพียงแง่มุมหนึ่งของตัวละครที่ทาคุโตะเล่นเท่านั้นครับ การแบ่งชั้นของโลก อีกทฤษฎีหนึ่งที่นำเสนอว่า โลกในเรื่องนี้มีสามชั้นหลักๆ ชั้นที่เทพเจ้าสถิตอยู่ ชั้นที่ผู้เล่นมีตัวตนอยู่เหมือนวิญญาณ หรือแนวคิด และชั้นสุดท้าย คือชั้นของตัวเกม เป็นโลกที่ตัวละครต่างๆ ปรากฏตัว ทาคุโตะถูกมองว่าเป็นตัวละครที่ดำรงอยู่ทั้งสามชั้นพร้อมกัน ซึ่งทำให้ตัวตนของเขามีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ทฤษฎีการเป็นร่างผสมหรืออวตาร บางคนสงสัยว่าทาคุโตะเป็นเทพปีศาจไร้นามเอง หรือเป็นร่างของอวตารของเทพปีศาจไร้นาม ไม่ก็เป็นร่างผสมระหว่างเขากับเทพปีศาจไร้นาม การที่ทาคุโตะเคยเล่นบทบาทเป็นเทพปีศาจไร้นามในเกม ทำให้เกิดคำถามที่เกี่ยวกับอิทธิพลและความเชื่อมโยงระหว่างทั้งสองตัวละครนี้ ทฤษฎีด้านมืดที่ซ่อนอยู่ ทาคุโตะมีด้านมืดที่อาทุไม่เคยเห็น ซึ่งแสดงออกมาในการต่อสู้ระหว่างเอราคิโนและเกมมาสเตอร์ พฤติกรรมของเขาในชุมชน ดี แอนด์ ดี ที่ชอบใช้กฎเกมเพื่อประโยชน์ของตัวเอง และทำลายความสนุกของผู้อื่นก็แสดงให้เห็นว่า เขามีด้านที่เย็นชาและโหดร้าย ซึ่งแตกต่างจากภาพลักษณ์ที่อาทุเคยเห็น ทฤษฎีการสูญเสียและการกลับมาของตัวตน ทาคุโตะเคยหมดสติเมื่อเขาปล่อยให้เส้นแบ่งระหว่างแง่มุมต่างๆของตัวเองปะปนกัน แต่การที่อาทุเตือนเขาถึงตัวตนที่แท้จริงของเขา ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวละครอย่างทาคุโตะอิระ ช่วยเขากลับมีสติและควบคุมตัวเองได้ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าแม้เขาจะมีความสามารถที่ซับซ้อนและมีหลายแง่มุม แต่ตัวตนที่แท้จริงของเขาก็ยังคงอยู่ และเขายังต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายในการควบคุมพลัง และตัวตนของเขาพร้อมๆกัน มีการตั้งข้อสังเกตว่าทาคุโตะแตกต่างจากผู้เล่นคนอื่นๆที่ถูกเรียกเข้ามาในโลกนี้ เพราะเขาไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับเทพเจ้าที่อัญเชิญเข้ามาเลย มีทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่าเทพปีศาจไร้นามก็คือหนึ่งในเทพเจ้าของโลกใหม่ และมันเป็นส่วนหนึ่งกับทาคุโตะ เขาเลยไม่จำเป็นต้องตามหาเทพเจ้าอะไรพวกนั้น ทฤษฎีการอินกับบทบาท มีการวิเคราะห์ว่าทาคุโตะไม่ได้เป็นอวตารที่ถูกสร้างขึ้น แต่เขาอินกับการเล่นบทบาทมากเกินไป จนสุดท้ายเขาก็สับสนระหว่างตัวเองกับตัวละครในเกม ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบกับคนที่สามารถชักเกร็งเมื่อดูหนังบางเรื่องได้ และบ่งบอกถึงการที่ทาคุโตะถูกดึงเข้าไปในธรรมชาติของเทพปีศาจไร้นามชั่วคราว อย่างไรก็ตาม นิสัยที่แท้จริงของเขาก็ยังคงเป็นเด็กหนุ่มเกมเมอร์ที่เสียชีวิตก่อนเวลาอันควร ทฤษฎีการสูญเสียตัวตนและความสับสน ทาคุโตะแสดงให้เห็นถึงการสูญเสียตัวตนเมื่อเขาอินกับบทบาทมากเกินไป ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่สามารถจำรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับบุคลิกของอาทุในเกมได้เลย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลก เพราะความทรงจำที่หายไปของทั้งคู่เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องของกันและกัน สิ่งนี้ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าการกลับชาติมาเกิดของทาคุโตะอาจทำให้ความทรงจำของเขาเสียหาย หรือบางทีการที่เขาไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับเทพเจ้าที่เรียกเขามา อาจเป็นเพราะเทพปีศาจไร้นามได้เฝ้าดูเขาจากภายนอกมาตลอด ทฤษฎีที่บอกว่าอาทุมีส่วนเกี่ยวข้อง อาทุผู้ทำลายล้างจากเงามืด และความทรงจำที่คลุมเครือ จากบทนำวีรบุรุษแห่งโคลนตม สลัดอาทุถูกกล่าวถึงว่าเป็นบุตรนอกสมรสแห่งโคลนตมที่ทำลายโลก และถูกสร้างขึ้นโดยเทพปีศาจไร้นาม ซึ่งเป็นเทพเจ้าที่อยู่ตรงข้ามกับเทพศักดิ์สิทธิ์อาลอส การที่เธอถูกสร้างจากสลัดโคลนเลน ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวกับผู้เล่นในเกม Eternal Nation ทำให้เธอมีความเชื่อมโยงกับพลังแห่งความมืด และพลังแห่งแสงสว่าง อาทุมีความทรงจำที่คลุมเครือเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเธอ และช่วงเวลาก่อนที่เธอจะมายังโลกนี้ เหมือนกับว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ในความทรงจำของเธอ เธอจำได้เพียงแค่ว่าเคยใช้เวลาร่วมกับทาคุโตะในเกม Eternal Nation แต่ความทรงจำเหล่านั้นกลับเลือนลาง ความฝันของอาทูที่ได้พูดคุยกับสิ่งที่อยู่ในฝันนั้น มันดูใหญ่โตและน่ากลัวอย่างยิ่ง จากส่วนที่ลึกที่สุดของความมืดมิด อาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขความลับที่เกี่ยวข้องกับตัวตน และชะตากรรมของเธอ มีการเสนอว่าสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่โตและน่ากลัวในความฝันของอาทุ อาจจะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งของทาคุโตะก็ได้ อย่างไรก็ตาม แม้เธอจะมีความทรงจำที่คลุมเครือ เธอกลับบอกว่าเธอไม่เคยพบเทพเจ้าองค์ไหนมาก่อน ซึ่งย้อนแย้งกับความเป็นจริงที่ว่าเธอถูกสร้างโดยเทพปีศาจไร้นาม ซึ่งเป็นเทพเหมือนกัน ชะตากรรมของวีรบุรุษ ชะตากรรมของอาทุเองก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง มีประโยคนึงที่ระบุถึงชะตากรรมของอาทุว่า วีรบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุด ผู้ทำลายล้างศัตรูทั้งหมดของตน และในที่สุดจะทำลายตนเอง ซึ่งเป็นบทความที่ปรากฏในนิยายเล่มที่สี่ทำให้ผู้อ่านกังวลว่าชะตากรรมของเธออาจจบได้ไม่สวยนัก อย่างไรก็ตาม ด้วยพลังของทาคุโตะในฐานะเทพปีศาจไร้นาม ที่สามารถสร้างอาทุขึ้นมาใหม่ได้ จึงมีความเป็นไปได้ว่าเรื่องราวอาจจะไม่ได้จบลงอย่างน่าเศร้าเสมอไป ก็ยังมีปริศนาในเรื่องอีกมากมายเลยครับ ที่ยังไม่ได้มีการเฉลยออกมา ในคลิปนี้ก็มีทฤษฎีเสียส่วนใหญ่ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคนที่ได้อ่านและดูเรื่องนี้มาแล้ว มีทฤษฎีไหนที่น่าสนใจกันบ้าง และมีทฤษฎีใหม่ๆมาเพิ่มเสริมกันหรือไม่ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายครับผม